ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรก วัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2473 ซึ่งในปัจจุบันเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงมาก การจัดสร้างเนื่องด้วยทางวัดสัตหีบได้กำหนดหล่อพระพุทธรูป พระประธานประจำพระอุโบสถ คณะศิษย์จึงได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างเหรียญเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมบริจาคปัจจัย โดยจัดสร้างเป็นสองพิมพ์คือ พิมพ์รูปไข่และพิมพ์พุ่มเข้าบิน เหรียญหลวงพ่ออี เหรียญนี้เป็นพิมพ์รูปไข่ ปั๊มกระบอกข้าง หูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออีนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านบนเป็นตัวอุณาโลม และมีอักขระขอมมะอะอุ ข้างหลวงพ่อมีอักษรไทยเขียนว่า พระอุปัชฌาย์อี และวัดสัตหีบ ใต้อาสาสนะเป็นรูปดอกจัน ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยัน มียันเถาะตรงกลาง บริเวณรอบขอบเหรียญเขียนอักษรไทยว่า ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูป ปีพุทธศักราช 2473 พระครูวรเวทมุนี หรือหลวงพ่ออี เจ้าอาวาสวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2408 ท่านอุปสมบทณวัดอ่างศิลานอก อำเภอศรีราชา โดยมีพระอุปัชฌาย์จันทร์ วัดเสม็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทิมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์แดงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่ออีได้รับฉายาทางธรรมว่าพุทธสโร หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงพ่ออีได้อยู่ศึกษา ธรรมะและเวทมนต์ต่างๆกับพระอาจารย์แดงถึง6 พรรษา ก่อนไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ซึ่งช่วงนั้นมีชื่อเสียงมาก และท่านยังออกธุดงควัตรไปทั่วทุกภาค ต่อมาท่านได้ธุดงค์ปักกฎบริเวณอ่าวสัตหีบ ชาวบ้านละแวกนั้นต่างเลื่อมใสศรัทธา และได้สร้างวัดขึ้นโดยมีชาวบ้านและลูกศิษย์ร่วมแรงร่วมใจกันจนสำเร็จ และเรียกว่าวัดสัตหีบ หรือวัดหลวงพ่ออีมาจนถึงทุกวันนี้ โดยหลวงพ่ออีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปแรก และมรณภาพในปีพุทธศักราช 2489 เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออีนี้สนนราคาอยู่ที่หลักแสนบาทจนถึงหลักล้านบาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของพระและเนื้อพระด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่